โอเคครับผมก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย DSV ที่ 345 นะ ก็แน่นอนเป็นเจนอตอาวุธ 3 ดาวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็เริ่มที่พลังนะอยู่ที่ 24 ล้านเลเวล110 อันดับการประลองที่ 420 ครับผม อันดับพลังอยู่ที่ 390 นะครับ ผ่านด่านที่ 371 ตัวละครสุดแกร่งที่ 446 ส่วนกิลอยู่อันดับที่ 13 ครับ ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus SSR Plus มีตัวเดียวคือกระบองเหล็กนะครับ แล้วก็ SSR ที่พิเศษหน่อยก็มีกระบองเหล็กต้องมีอยู่แล้วนะ ซอมบี้ กาโร่ เกโรเกโร เจนอสนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมว ทัตสึมากิ หน้ากากหวาน อัศวินขับเคลื่อน ปู่บอม โซนิก เกลวิน SR ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนของดองมีไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ แต่อยากดูว่ามีอาวุธ 3 ดาวอะไรที่แบบแอบซ่อนหรือเปล่า อาวุธ 3 ดาวก็ตัวละครพื้นฐานทั่วไปเลย เทพปลุกตื่นก็มีแต่ของบาคุซันนะ โอเค ต่อไปเป็นตัวละครนะครับผมก็กระบองเหล็กนะ เป็นอาวุธ 3 ดาวนะครับ ตาอยู่ที่ 6 ดาวเลย ต่อไปเป็นเจนอสนะครับ เจนอสอาวุธ 3 ดาวแน่นอนตา 2 ดาวนะ โซนิกนะครับ buff ความเร็วแล้วนะครับ 5 ดาวนะ ความเร็ว 1,000 เอ้ย เยอะอยู่นะ เยอะอยู่พันก็ ใช้ได้ใช้ได้ ทัดไอเทม2ตา 5 นะครับ อัศวินเทม2ตา 3 บอมไอเทม2ตา 3 มีเกลวิน มีหมาประมาณนี้ตัวละคร เกลวินก็โอเคนะ แต่ลงทีมไม่ได้หรอ ขอดูทีมก่อน full team เรา อัศวินขับเคลื่อน อัศวินขับเคลื่อนเอามาทำไม ใส่เกลวินไปน่าจะโอเคกว่า ไม่ก็หมาก็น่าจะโอเคกว่าอีก ตัวอื่นก็โอเคละ ส่วนอัศวินร่างนี้คือไม่ได้ใช้นะครับ หมาหรือ หมาเพิ่มลูกไฟแล้วกันอะ เกลวินเห็นบ่อยแล้วหมานานๆทีหมาร่างแรกนะครับ นานๆทีได้เอาลงนะ โอเคมา เดี๋ยวเราไป เขตอะไรที่สิ้นสุดเหมือนเดิม หรือว่าจะไปศึกดวลฮีโร่ปีศาจดีทีมเราฮีโร่เยอะอยู่นะ โอเคมาไม่เป็นไร ลองดูลองดู โอ้โห เปิดมาก็เจอแต่ตึงๆทั้งนั้นนะครับทุกคน โอ้โห ตึงจัด กลืนน้ำลายเลย คอเด็ก เราสู้กับคอเด็กนี่แหละ เราจะแพ้ได้ไงใช่ปะ อยากเอาเจนอตมาระเบิดปืนจักรกลก่อนก็ต้องเอาไว้ตำแหน่งนี้นะ เพื่อความหล่อเท่ล้วนๆเลยครับผม หมาก็ได้ไปใบ้ไง เอาโอเค เพื่อความหล่อเท่ล้วนๆ ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ คอเขาเป็นคอเด็กนี่เราได้เปรียบเรื่องคอแล้ว โอเค มาถึงก็ค้างไปนิดนึงนะครับผม เขาพลังเยอะกว่าแต่เราขี้โกงกว่านะครับผมมา ไปครับผมโซนิกฝังสี่เงา ลาก่อย ไม่ลาก่อยเพราะมีอีกานะครับ ย่อยยับในดาบเดียวมา คอบอมบอกว่ายังไหวอยู่เจนอตไปต่อครับผมระเบิดปืนจักรกลครับตู้มไม่ได้เห็นนานจักรพรรดิเด็กตุยนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวง ไม่ตุยก็เหมือนตุยนะทัตสึมากิตีธรรมดาโอเค ตีธรรมดาติดคิติคอลเหรอได้พลังงานด้วยย่อยยับในดาบเดียวมาครับ แต่หมาเรามีไม่ย่อท้ออยู่นะ ย่อยยับในดาบเดียว ยังไหวอยู่ถึงโลกจะแตกก็เถอะ <coughs> โอ้โหแซฟฟ้าทลายภูเขาต่อ อุ้ย ปู่บอมยังไหวนะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตุ้มไป มีตัวลาก่อยไหมไม่มีเหรอ โอเค ระบำข้างพินาศ กระบองตีธรรมดาลาก่อยครับผมมา ระบำข้างพินาศ โอเค ลงไปนอนกับพื้นครับผม มารอบสองยังรอบสองครับ โดนคำสาปไปแล้วก็ไปครับผมฝังสี่เงา โอเคสู้ๆทีม เจดอทฟื้นมาฟื้นป่ะหรือว่ายังไม่ตายระเบิดปืนจากกลไม่ได้สังเกตเลยตุ้ม ลาก่อยครับทัตสึมากินะ พร้อมกับอีกาที่ตายไปด้วยนะ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟดทะลวงไป โอเคโดนคำสาป แซฟฟ้าทลายภูเขา ทัตสึมากิ ตุยนะครับผม มีไม่ย่อท้ออยู่โอเค กระบองฟืดปั่นไปหนึ่งที พร้อมกับหวดธรรมดาไป ตุยครับมา เจนอสไปครับผมระเบิดปืนจักรกล ตู้ม กระบองต่อไหมกระบองช้านะครับผม กระบองสู้ๆดวงระบำข้างพินาศอีก ระบำข้างพินาศครับ กระบองเป็นไงกระบองบอกว่าฟื้นมา1ทีปั่นไป1ที ตามด้วยพายุป่าเถื่อนครับผม หมุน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 แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็หมุน แรงจัดจัดเลยกระบองเหล็กนะครับผมระบำข้างพีนาศ นี่แหละธรรมดากระบอง5ดาวนะถึงจะไม่5ดาวม่วงแต่ก็อาวุธ3ดาวนะครับผม เจนอสไปครับระเบิดปืนจักรกล ตุ้ม ไม่ตุยนะครับผม ตามด้วยด้วงระบำข้างพินาศมาราวนี้แหละจะตุยแทนครับ กระบองฟุตมาปั่นไป1ที ยังครับผมพายุป่าเถื่อนต่อด้วย เรียบร้อยครับก็ชนะได้แบบ ที่จริงเรา เอากระบองไว้แถวโซนิกก็ชนะไปแล้ว ครั้งนี้ขอดีๆหน่อย อัศวินลงเพื่อทำให้ทีมหนาเหรอ เนี่ยเหรอ ไม่หรอกมั้งเชื่อใจในทีม จีนอสจีนอสจีนอสเพื่อความหล่อเท่ล้วนๆโอเคมาลองดู21 ล้าน ที่ หมาเหรอ ลองดูอ่ะคออัศวินอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะ แต่เชื่อใจในกระบองเหล็กแหละที่พายุป่าเถื่อนแบบรัวๆนะครับผมมา โอเคโซนิกไปก่อนครับผมฝังสี่เงา โบลอสจะตุยเอานะ ใต้ดินพิโรธ อาวุธ3ดาวซะด้วยนะครับผมราชาใต้ดินนะครับไปครับผมพายุป่าเถื่อน หมุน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  แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็หมุน โบลอสจะตุยเอานะครับ เจนอสไปครับผมระเบิดปืนจากกลโบลอสจะรอดอยู่หรือเปล่าตุ้มไป ยังรอดอยู่ครับอีกนิดเดียวเองเท่านั้นนะ เจนอสของเขาก็ระเบิดปืนจากกลมาครับแต่ก็อาวุธ2ดาวนะครับสู้อาวุธ3ดาวเราไม่ได้ครับหล่อเท่กว่าเยอะนะ หมาเฝ้าบ้านแมวไปครับผมแฟททะลวง โอเค ตีหนึ่งทีมา ทัดตีธรรมดาถ้าทัดได้เลื่อนหินทำลายฟ้าโบลอสคงตุยไปแล้วนะ หมาเหล็กจู่โจมมาครับ โอเค ลูกเตะราชัน แน่นอนครับเบาบางนะ โอเคต่อไปเป็นปู่บอมเราตีธรรมดา ตีธรรมดา หมาเขาอดอันตีนะก็ได้แค่ตีธรรมดานะครับหมาเฝ้าบ้านแมว โอเคตีธรรมดามารัวๆครับโดนหมาใบ้นะ ใบ้พลังงานแล้วก็เพิ่มพลังงานให้เราม้าเหล็กจู่โจมมาเอาดี เจนอสครับผมระเบิดปืนจากกล อ่ะเบาบางครับโล่แตกเป็น1ตัวนะแต่ก็จะจบรอบแล้วอะโล่ก็กลับมาเหมือนเดิมครับผมอ่ะ เข้าสู่รอบที่2ครับผมโซนิกไปครับฝังสี่เงาราก่อยครับโบลอสนะ โอเคใต้ดินพิโรธมา ติดเผาไหม้รัวๆครับ3ตัวหน้าเรานะครับไปครับผมพายุป่าเถื่อน ใครจะโดนเล่น ราชาใต้ดินจะตุยเอาครับผมไปครับระเบิดปืนจากกลไปอีกทีราชาใต้ดินจะรอดหรือเปล่า ราชาใต้ดินตุยเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะระเบิดปืนจักรกลมา ตูม โดนเผาไหม้มาเพิ่ม1ตัวครับผมเป็น4ตัวนะหมาฟ้าบ้านแมวของเราไปแฟดทะลวง โอเค ตีธรรมดาทัตสึมากิมา อัศวินครับผม หมาเหล็กจู่โจม อ่ะตีธรรมดา หมาได้อันตินะรอบนี้เด้งกระโดดครับ โอ้โหแรงจัดๆเป็นตัวตีเดี่ยวที่แรงมากเลยนะ ทัตสึมากิที่มีโรบอมคือเอาไม่อยู่นะครับอ่ะเข้าสู่รอบ3นะ ฝังสี่เงาไปโซนิก จีนอสเหลือเลือดแค่4ดวงเหลือเลือดแค่3นะครับ3หลอดเหลืองนะ พายุป่าเถื่อนไป ดวงเหลือเลือดแค่หลอดเดียวครับผมตามด้วยเจนอสต่อครับระเบิดปืนจักรกล ตุ้มไป อ่ะก็ติดเผาไหม้ไป2ตัวเจนอสของเขาก็มาบ้างครับผมระเบิดปืนจักรกลนะตุ้ม อ่ะตีธรรมดาไปหมา อัศวินขับเคลื่อนครับผมม้าเหล็กจู่โจมนะ โอเค อ่ะตีธรรมดาปู่บอม เด้งกระโดดครับ มีไม่ย่อท้ออยู่ถ้าไม่มีไม่ย่อท้อนี่คือตุยไปแล้วนะ อ่ะดวงตีธรรมดาตัวละครเราเยอะกว่านะเราแทงได้อยู่นะครับปู่บอมนะแทงได้อีกรอบนึงมั้ง ไปครับฝังสี่เงา รอบนี้รอบที่4แล้วนะ ไปพายุป่าเถื่อน แค่นี้เหรอเจนอสระเบิดปืนจักรกล ตุ้ม ดวงเป็นเลือดจริงแล้วนะตอนนี้นะครับ เจนอสระเบิดปืนจักรกลมาเหมือนกัน ปู่บอมยังยืนไหวอยู่นะ อ่ะหมาตีธรรมดา มาแล้วครับผมหมาเหล็กจู่โจม ปู่บอมยังไหวอยู่นะ อย่างนี้ก็สวยเลยหมาฆ่าปู่บอมไปอีกทีนึงก็โอเคอยู่ เหลือเลือดเท่านี้ให้หมาฆ่านะครับ โอเค อ่ะ4 vs 4ครับผมมาทุกอาชูราโอ้โหนานจัดรอบนี้กะว่าจะแป๊บเดียวนะแต่ก็นานเลย ไปครับผมฝังสี่เงา เจนอตใกล้ตุยแล้วนะครับผม พายุป่าเถื่อน อัศวินเหลือหลอดเดียวนะ เจนอตไปต่อครับผมระเบิดปืนจากกล ตุ้ม พายุป่าเถื่อนไปแค่รอบเดียวเองอะน่าเสียดายนะครับผม ตุ้มไป โอเค เราจะไหวปะเนี่ย อ่ะตีธรรมดาหมาของเรายังแทงได้อยู่นะ โอเค เด้งกระโดด หมา vs หมาครับ หมาเรามีไม่ย่อท้อ อ่ะมาทุกอาชูรามา โอเคไม่ย่อท้อรัวๆเลยครับตอนนี้นะ รอบที่6แล้วนะครับฝังสี่เงา เจนอตมีไม่ย่อท้อเฉยเลย อ่ะไปครับผมพายุป่าเถื่อน หมุนหมุนหมุน แค่นี้เหรอกำไประเบิดปืนจากกล ตุ้ม เจนอตลงไปนอนกับพื้นครับผมหมาตุยนะระเบิดปืนจากกล โอเค ตอนนี้โซนิกเราจะโดนเล่นละ หมาเหล็กจู่โจม ตึงจัดนะ เด้งกระโดดลาก่อยแน่นอนครับโซนิกนะ โดนรัวๆขนาดนี้ไม่ตุยก็เกินไปนะ มันทุกอาชูรา โอเคมา ไปครับผมพายุป่าเถื่อน ตุยสักทีนะ ไปครับเจนอตต่อระเบิดปืนจากกล ตุ้มไป ครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดเจนอตของเขามาบ้างครับผมระเบิดปืนจักรกล ตุ้ม เด้งกระโดดครับผม คือเอาไม่อยู่นะโล่บอมนะที่หนาๆนะ ลงไปนอนกับพื้นโอเคมาทุกอาชูรา เดี๋ยวกระบองแล้วก็ฟื้นมาครับเข้าสู่รอบที่8แล้วนะ พายุป่าเถื่อน แค่นี้หรอคือกระบองอันติแค่เนี้ยไม่มีต่อระเบิดปืนจากกล ตุ้ม ตุยไปครับ เหลือหมาตัวเดียว <coughs> รอบที่9นะ มันรอบที่9แล้วนะเพื่อนต้องชนะแล้วป่ะ พายุป่าเถื่อน อ๋อ ระเบิดปืนจักรกล ตุ้ม มันรอบที่10แล้วนะ โอ้โห แต่กระบองเราก็ฟื้นได้แหละแต่ เซ็งอะ พายุป่าเถื่อน อ่ะโอเคระเบิดปืนจักรกล ก็จบนะ โอ้โห ถ้าสู้กันไปเรื่อยๆคิดว่าจะชนะปะ เล่นกระโดด อ่ะโอเค ตุยครับผมอุ้ยถ้าสู้กันไปเรื่อยๆเราแพ้นะเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะตึงจัดนะครับผมสู้กับคอ อัศวินแล้วก็เป็นหมาด้วยนะก็ต้องไปถ้าปรับทีมดีๆก็ชนะแหละคิดว่านะสู้กับคนเมื่อกี้นะประมาณนี้แล้วกัน ID นี้ราคา660 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ